สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้4-5 โมงพี่น้องครับ บรรยากาศที่ เฮามาพักอยู่นี่ครับอยู่พระราม 9กทมครับ จะเตรียมตัวไปที่ อะไรนะ จันทบุรีอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ ไปเที่ยวที่อำเภอเมืองจันทบุรีอีกสักครู่ก็จะเดินทาง ไปรับ น้าอยู่ที่ บางพลีซะก่อนแล้วก็จั่งเดินทางไปที่จันทร์ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง235 กิโล ครับ ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์แล้ว นี่ครับบรรยากาศพระราม 9ครับกรุงเทพ หลังจากที่บ่ได้อัพคลิปโดนครับ วันนี้ก็ หายดีเรียบร้อยปกติ 100%หลังจากที่เป็นรีซีดหายแล้วพี่น้องครับ กินยาเพชรสังฆาต4แผงพี่น้อง แผงละ8 4แผงแผงละ8เม็ด มื้อหนึ่งกิน6เม็ด2เม็ดครับ นี่ครับ เดี๋ยว ไปดูเด็กน้อยก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล กำลังจะไปที่จันทร์ แต่งสวยเลย
ป้าถา
จ้าลูก
มาก่อนลูก
เอาทำก่อนให้แม่ทำก่อน เออนั่นให้แม่ทำก่อน ยายก็จะไปด้วย น้าก็จะไปด้วย ก็ไปหับหลานสาวกับน้าอีกอยู่บางพลี พอดีครบแก๊ง อุ้ย ขี้ดื้อเนาะ
อุ้ยสวยจังเลยลูกเห็นไหมนี่ผมยาวแล้ว สีฟ้าด้วยอ่ะ
มันรั่ว
เออ
มันรั่วเลย
มันมีไปใช่ไหม
เอาเย็นอันบ่เย็นให้เราเนาะ
เออเอาลูกเอาไปแพ็คกันเลย
ยังมีหวีบ่จ้ะ
เออก็ยกขึ้นดิ
มา
อันเดเอาแกนไปถิ่มพี่
นั่นเด้นั่นเด้คือหยัง
อยู่พี่เหมือนจะมีผี
แกนมานี่มานี่
เอาแพ็คนี่ไปเห็นบ่นี่
มาหวี มาเลยเอาเลย
มีผมไปเลย ใดก็เอา
แพ็คเต็มก็ได้ดอก
เออแพ็กเต็มแพ็กเต็ม
อยู่สิ
โอเคเราก็เรียกเตรียมของแล้ว
เตรียมแล้วจ้า
223 50เอ้ย35 กิโล บ่ไกล ถ้าเราไปลำ300 400 โลเราก็ยังไปเนาะ ไปรถตัวเองนะครับ มันก็เลยประหยัดค่าใช้จ่ายหลายๆส่วนไป หลายคนบอกว่า ประหยัดใช้เงินแหน่ครับ บ่ ก็เราจัดสรรปันส่วนให้มันลงตัวที่สุด ใช้เงินบ่แม่นว่าหามาง่ายง่ายเนาะ หามาทั้งปีเก็บคือกัน หาคือกัน ส่วนไหนเป็นส่วนไหน บ่ได้ใช้แบบมั่วซั่ว บ่ได้ใช้ตามอำเภอใจขนาดนั้น ส่วนได้ส่วนเก็บส่วนแบ่งส่วนสิเฮ็ดตัวนั้น ส่วนถมดินก็ส่วนถมดิน ส่วนน้องเบียร์มาทำศัลยกรรมก็ส่วนน้องเบียร์มาทำศัลยกรรม มันคนละส่วนกัน นางก็เก็บเงินออมของนาง ทุกคนมีเงินเก็บของตัวเองนะ เฮ็ดงานทั้งปี ทุกคนก็มอบรางวัลให้เจ้าของ เพื่อความปังหน้าเวทีครับ หลายคนอาจจะบ่ ยังบ่อันนี้ปานใด ในเรื่องหมู่นี้เนาะ คือฟ้าวแท้เอ้า คือฟ้าวแท้
แกไปด้วย
เออ ก็ไปอยู่ดอก ไป แม่อยู่ไหนล่ะ โอเค ไปไป ฟ้าวหลายก็ได้เนาะ ย้านแต่บ่ได้ไปเด้ผู้น้อยน้อยนี่ เออ นั่งรออยู่ข้างในนั่นแหละ เดี๋ยวรอ ปิดประตูเร็ว ปิดประตูเข้ามา ปิดประตูนั่นไหม เออ มา มา เดี๋ยวปิดให้ ไม่ต้อง มันจะหนีบมือ มันก็ปิด เออ นั่งรออยู่ในนี้แหละ
จำ
รอก่อน ย่ายังไม่อาบน้ำเลย เออ เรียนอยู่นั่นละ อ้อ ดอกไม้ ย้านแต่บ่ได้ไปนั่งเทิงรถล่ะ
นั่งถามแล้ว
ฟ้าวหลาย ฟ้าวคักฟ้าวแหน่ เป็นจั่งใดเบิ่ง นี่ เดี๋ยวมัน อันนี้เฮ็ดตาสองชั้นเนาะ
แม่นพอกันใช้เพิ่นบอกว่าหนูหน้าคือรถบัสสองชั้น หน้าคือรถสองแถวโลด
เออ
เห็นเราสวยก็บ่ได้ปากแข็งให้พอเราก็ได้
เออ
อุ้ยหน่อไม้
บางคนว่าอิหยังเกาะ ทำไมไปทำยังไม่มีอะไรเลย เอ้าก็เงินเก็บนางแหม อันนี้คือเงินเก็บของเบียร์เนาะ นางก็อุตสาหะในการเก็บอดออมมาเพื่อที่จะมาเฮ็ดตาเนาะ ผู้เว้าก็ท่าเว้าท่าเว้า
เป็นเรื่องปกติตัวตั้งแต่เฮ็ดดังแล้วถือว่าซุคนนั่นแหละ
เอ้า บ่นึกว่ามันลงมารถจากใดมันคือเก่ง
เป็นเรื่องปกติ
เปิดกระจกไว้ให้นั่งผู้เดียวเลยเทิงรถฟ้าวหลาย
โอ้ยกดดันยามันเนาะ
ผู้ใดว่าข่อยเฮ็ดดังนั่นข่อยติดหนี้หมอพุ่นเด้ข้อยสิบอกให้
เอื้อ เป็นใด
ข่อยติดหนี้หมอ
ของแท้เลย เฮ็ดดั้งแบบติดหนี้เนาะ มีผู้ใดเฮ็ด
อุ้ยโทรบอกเขาเอาอันนี้มาให้กันนะ
เฮ็ดตาแบบติดหนี้ ติดหนี้หมอพุ่นเด้
เอาหยัง
แก้วแก้วยายจี
เงิน YouTube บอกผมจะสิได้จ่ายหมอหมอบอกว่าจ่ายสิ้นเดือนก็ได้
เออ
ลืมแก้ว
สิ้นเดือนใดล่ะ
เฮาก็เลย
เยติ
จักสิ้นเดือนใดบ่ เฮาก็เลยแบบว่า ได้ติดหนี้หมอไว้ เฮาสิได้ใช้หนี้หมอแล้วเฮาก็สิจักหน่อยก็สิไปจิ้มโบท็อกซ์
มันมาแล้วติ
กับหมอคือเก่า
เออ
ไปทำกับหมอฟักทองนะทุกคน
เอามันคือขึ้นได้ มันคือลงได้วะ
โอ้ก็สลัดคือกันแหละไอ้
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน นี่จั่งใดวะ คือลงมาได้ ฮะ ลงมายังไง เดี๋ยว
เอาลูกโป่งก่อน
เดี๋ยว ลงมายังไง ไปบอกพ่อก่อน
หนูอยากเอาลูกโป่ง
ทำยังไง ไม่หนูลงยังไง กระโดดลงใช่ไหม ลงฝั่งไหน โอ้ย มามามา นั่นแหล้วมันฟ้าวกว่าหมู่อะ มันเป็นจั่งใด เขาเจ้าบ่ทันได้ขึ้นฮอดรถอยู่
ไปเสียงรถมัน เอาไปยังก่อนเดี๋ยวไปจอดแมคโครค่ะ ไปก่อน
รอบที่20พี่น้องเอ้ยย่างเข้าย่างออกอยู่นี่ วุ่นวายนำลูกเต้า ไสล่ะ
เอาทิ้งขยะให้แม่หน่อยเร็ว แม่มองไม่เห็น
มันเปิดประตูหลังนะมันฉลาดอยู่ เออนึกว่ามันโดดหลบออกจากรถซั่นเดะ
โอเค
ฉลาดอยู่ซั้น นั่นขยะ ทิ้งดีๆสิลูก ทิ้งดีๆ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ๋อพี่น้องครับนี่ล่ะ
เปล่าไปเปล่ามา
พร้อมที่จะไป จันทบุรีนะครับ ไปเที่ยว
เออ
สวนสัตว์ปลาโลมาแล้วก็ปลาต่างๆอหย่างเนี้ยบุ
บอกมันละกัน
ไปเที่ยวทะเลโอเคไหม
เจ้าของมันโทรไปหา
หยิบมันเล่นปล่อยมันเล่นน้ำจนมันเปื่อยเลย อยากสวยมันสมก็ไปทะเลเอาพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ